อัปเดตข้อมูลล่าสุดกรมอุตุของประเทศญี่ปุ่นได้ให้พายุคันเมกีลูกนี้จะเข้าประเทศไทยเต็มๆเลยไม่มีการอ่อนกำลังลงความรุนแรงของพายุคันเมกีลูกนี้จะเป็นระดับพายุโซนร้อนเลยและก็จะไม่มีมวลอากาศเย็นมาปะทะกับกลุ่มฝนชุดนี้ที่กำลังจะมาในประเทศไทยคาดว่าฝนจะเน้นๆเลยความเย็นไม่มาแน่นอนค่อนข้างจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยในวันที่เจ็ดและวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้ถึงประเทศไทยแน่นอนจังหวัดที่จะโดนเต็มๆโดนจังๆจะอยู่ในภาคอีสานภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่างมันจะเป็นระดับพายุ depression เลยทีเดียวฝนจะตกหนักจะตกแรงถึงแรงมากด้วยในภาคอีสานและภาคตอนออกจะเจอก่อนเพื่อนเลยนี่คือการอัปเดตล่าสุดของพายุคันแมกีนี่คือข้อมูลล่าสุดจากกรมอุตุของประเทศญี่ปุ่นแนวโน้มสภาพอากาศแต่ละจังหวัดแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยจะเป็นอย่างไรติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันอังคารที่สี่พฤศจิกายนครับอัปเดตสภาพอากาศล่าสุดวันนี้ของประเทศไทยนะครับในวันที่สี่ถึงวันที่หกพฤศจิกายนปริมาณฝนจะเริ่มอ่อนลงแล้วนะครับสาเหตุเกิดจากพายุคันเมกีลูกนี้ครับที่มันกำลังจะขึ้นฝั่งในประเทศเวียดนามมันได้ดูดความชื้นดูดฝนไปที่ตัวมันแล้วจึงทำให้วันที่สี่และวันที่หกพฤศจิกายนนี้ปริมาณฝนลดลงอย่างชัดเจนจะไม่ตกหนักจะไม่ตกแช่เหมือนเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับหรือเมื่อวานนี้แต่ปริมาณฝนก็ยังคงมีตกอยู่ครับในภาคอีสานตอนล่างภาคตอนออกภาคกลางโดยเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลยังคงมีฝนตกลินลินไปปล่อยอยู่มันจะตกช่วงหลังเลิกงานและช่วงกลางคืนครับบางจุดนี้อาจจะตกลินลินไปปล่อยทั้งคืนเลยก็มีเพราะว่ากลุ่มฝนตอนนี้มันยังไม่ได้สลายหายตัวไปนะครับเรามาดูเส้นทางของพายุคันเมกีลูกนี้ก่อนเลยว่าตอนนี้มันอยู่ที่ไหนบ้างและมันจะเคลื่อนมาหาประเทศไทยเมื่อไหร่ข้อมูลนี้ได้มาจากกรมอุตุนะครับเส้นทางของพายุคันเมกีลูกนี้มันได้ทวีความรุนแรงเป็นพายุไต้ฝุ่นแล้วนะครับกำลังจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกคาดว่าจะเคลื่อนผ่านตอนกลางประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ในวันที่สี่และวันที่ห้าพฤศจิกายนนี้ทำให้ปริมาณฝนในประเทศไทยทุกภาคตอนนี้มีฝนลดลงครับสี่ ห้า หกนี่ฝนไม่ตกหนักไม่ตกแช่แล้วครับทีจะตกหนักอีกทีเกิดในวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนนี่แหละจะตกหนักตกนานตกแช่เลยพ่อแม่พี่น้องที่โดนฝนถล่มในวันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมาจำภาพวันนี้ให้ดีๆนะครับวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้จะเจอแบบนั้นเลยครับคาดว่าจะตกไม่ได้แตกต่างกันเลยจุดที่จะโดนก็คงเป็นจุดเดิมๆนะครับในภาคกลางภาคอีสานตอนล่างภาคตอนออกกรุงเทพและปริมณฑลจะโดนเหมือนเดิมเตรียมตัวรับวางให้ดีๆเลยมีเวลาพักหายใจหายคออยู่ครับสี่ ห้า หกนี้เตรียมตัวรับมือให้ดีๆก่อนที่อิทธิพลของพายุคันเมกีลูกนี้จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยเต็มๆและหลังจากนั้นครับมันก็จะเข้าใกล้ฝั่งประเทศเวียดนามและเมื่อขึ้นฝั่งแล้วนะครับมันจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนยังต้องติดตามเป็นระยะเป็นระยะครับนี่คือเส้นทางล่าสุดของพายุคันเมกีลูกนี้นะครับจากกรมอุตุจังหวัดที่จะโดนฝนตกหนักจะตกแช่นะครับในวันที่เจ็ดและวันที่เก้าจะอยู่ในจังหวัดตากกำแพงเพชรนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมกรุงเทพและปริมณฑลรวมไปถึงจังหวัดเพชรบุรีด้วยส่วนภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่ครับแต่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าๆเหมือนเดิมเตรียมตัวระวังให้ดีๆเลยมาดูปริมาณฝนในวันนี้ก่อนครับวันที่ สี่ พฤศจิกายนปริมาณฝนในกรุงเทพและปริมณฑลตอนนี้นะครับลดน้อยลงครับไม่ตกหนักไม่ตกแช่แล้วนะครับแต่ยังคงมีฝนตกอยู่นะครับในวันนี้ในวันที่ สี่ พฤศจิกายนถึงแม้ว่ากรมอุตุได้ให้ข้อมูลว่าปริมาณฝนในกรุงเทพและปริมณฑลในวันนี้วันที่ สี่ พฤศจิกายนปริมาณฝนลดน้อยลงแล้วแต่จากที่ผมได้ดูภาพถ่ายดาวเทียมมากลุ่มฝนตอนนี้มันยังมีอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับยังมีโอกาสที่ฝนจะตกได้ในคืนนี้เตรียมตัวรับมือให้ดีๆอย่าได้ประมาทเลยครับเรามาดูกลุ่มฝนที่อยู่ในแต่ละจังหวัดกันครับว่าว่าอยู่ในจังหวัดไหนบ้างที่มีโอกาสฝนตกในวันนี้วันที่ สี่ พฤศจิกายนคาดว่าจะตกหนักด้วยนะครับในวันนี้ไปเริ่มที่กรุงเทพก่อนเลยครับจะอยู่ที่เขตหนองแขมเขตบางบอนและเขตบางขุนเทียนจังหวัดสมุทรปราการจะอยู่อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดเชียงรายจะอยู่ในอำเภอเชียงแสนจังหวัดตากจะอยู่อำเภอพบพระอำเภอแม่ละมาดอำเภออุ้มผางจังหวัดนครสวรรค์จะอยู่อำเภอแม่วงจังหวัดพิษณุโลกจะอยู่อำเภอเมืองอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดอุตรดิตถ์จะอยู่อำเภอตรอนอำเภอพิชัยอำเภอลับแลจังหวัดอุบลราชธานีจะอยู่อำเภอโขงเจียมนาจรวยอำเภอบุญทริกจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดจันทบุรีอำเภอขลุงอำเภอท่าใหม่จังหวัดชัยนาทอำเภอหนองมะโมงจังหวัดนครนายกอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอกุยบุรีอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดระยองอำเภอบ้านฉางจังหวัดราชบุรีอำเภอบ้านคาอำเภอสวนผึ้งจังหวัดกระบี่อำเภอลำทับจังหวัดตรังอำเภอย่านตาขาวจังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอปากพนังจังหวัดสตูลอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอเคียนจาอำเภอชายาอำเภอบ้านนาสารจังหวัดที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเจอฝนตกในวันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเพราะกลุ่มฝนตอนนี้มันปักหลักที่จังหวัดที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้จะเจอฝนตกแน่นอนในวันที่ สี่ พฤศจิกายนถึงแม้ว่ากรมอุตุจะได้ประกาศออกมาแล้วว่าปริมาณฝนในวันที่ สี่ ถึงวันที่ หก พฤศจิกายนจะลดน้อยลงอย่างชัดเจนแต่กลุ่มฝนที่มีอยู่ในตอนนี้ที่อยู่ในจังหวัดดังกล่าวที่ได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้จะมีฝนตกแน่นอนเตรียมรับมือให้ดีเลยกรุงเทพและปริมณฑลอย่าได้ประมาทเด็ดขาดมีโอกาสฝนตกอีกในค่ำคืนนี้กลุ่มเมฆยังปกคลุมทั่วทั้งกรุงเทพและปริมณฑลอยู่มันยังไม่ได้สลายหายตัวไปกลุ่มเมฆยังคงหนาเตอะอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุกันครับยี่สิบสี่ชั่วโมงหน้าประเทศไทยตอนบนจะเจอฝนตกหนักและตกแช่อยู่นะครับจะอยู่ในจังหวัดตากกำแพงเพชรนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมกรุงเทพและปริมณฑลรวมไปถึงจังหวัดเพชรบุรีด้วยส่วนภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าชาวเกษตรกรก็ต้องเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตด้วยรวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงอย่างหนักด้วยแล้วก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนในบริเวณที่มีฝนตกหนักก็ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักอาจทำให้เกิดน้ำท่วมในบางพื้นที่ได้เนื่องจากร่องมรสุมครับที่กำลังแรงพัดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนลงมันจะปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับส่วนภาคใต้ครับยังคงมีฝนฟ้าคะนองอยู่และฝนตกหนักหลายจุดหลายจังหวัดส่วนคลื่นลมในอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรจุดที่มีฝนนี่คลื่นจะสูงเกินสองเมตรเลยอ่าวไทยและอันดามันตอนล่างจะมีคลื่นสูงแค่หนึ่งเมตรเท่านั้นครับบริเวณที่มีฝนนี่คลื่นจะสูงเกินสองเมตรชาวเรือชาวประมงนี่ก็ต้องเตรียมรับมือให้ดีๆนะครับเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมากรมอุตุได้ประกาศเตือนเข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการแล้วแต่มาวันนี้ครับวันที่สี่พฤศจิกายนหน้าหนาวไกล ฝนตกหนักอย่างกับหน้าฝนมันก็ยังไงยังไงอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการแต่ฝนถล่มอย่างหนักยังมีพายุอยู่พ่อแม่พี่น้องต้องปรับตัวและรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงมาด้วยนะครับสภาพอากาศแปรปรวนอย่างหนักเลยตอนนี้คาดหมายอากาศทั่วไปในวันที่สี่ถึงวันที่หกพฤศจิกายนไทยตอนบนมีฝนลดลงกับมีอากาศเย็นในตอนเช้าอยู่จุดที่มีฝนฟ้าคะนองนี่แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอยู่นะครับสาเหตุเกิดจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนครับปกคลุมไทยตอนบนทำให้ร่องมรสุมนี่ลงมาพาดผ่านภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่างภาคตอนออกในช่วงวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนประเทศไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้นคาดว่าจะหนักด้วยนะครับและจะมีฝนตกต่อเนื่องด้วยเนื่องจากอิทธิพลของพายุคันแมกีลูกนี้แหละประกอบกับมีความกดอากาศสูงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนครับมีกำลังอ่อนลงจะส่งผลทำให้ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านในภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างต่อไปส่วนภาคใต้ครับยังคงมีฝนฟ้าคะนองอยู่และฝนตกหนักหลายจังหวัดเลยคลื่นลมในอ่าวไทยและอันดามันจะมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรจุดที่มีฝนนี่คลื่นจะสูงเกินสองเมตรเลยนะครับวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดพฤศจิกายนคลื่นลมในทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงมากๆเลยนะครับจะมีคลื่นสูงถึงสามเมตรด้วยบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนี่จะสูงเกินสามเมตรต้องระวังให้ดีๆอันหนึ่งพายุโซนร้อนกำลังแรงคันแมกีในมหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางครับในวันที่สี่ถึงวันที่ห้าพฤศจิกายนคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในวันที่หกและวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนี้ครับจากนั้นครับแนวโน้มจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดิเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงอย่างรวดเร็วและเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนครับข้อควรระวังจากกรมอุตุครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ไทยตอนบนต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างหนักที่แปรปรวนชัดเจนชาวเกษตรกรก็ต้องเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตไว้ด้วยส่วนชาวเรือในอ่าวไทยและอันดามันก็ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนจุดนั้นคลื่นจะแรงฝนจะแรงจอดก่อนเลยครับเรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่งเลยในวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนี้คลื่นนี่สูงและแรงแน่นอนลมก็จะแรงด้วยอันตรายแล้วครับเรือเล็กในวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ไทยตอนบนต้องระวังฝนตกหนักและฝนตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลันได้น้ำป่าไหลหลากด้วยน้ำล้นตลิ่งอีกโดยเฉพาะลาดเชิงเขาทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มนี่คือข้อควรระวังจากกรมอุตุครับมาดูสภาพอากาศรายภาคกันครับภาคเหนืออากาศจะเย็นตอนเช้าอยู่ปริมาณฝนร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะตกหนักในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากสุโขทัยกำแพงเพชรและพิจิตรจังหวัดที่ต้องระวังนี่จะคงจะเป็นจังหวัดเชียงใหม่และสุโขทัยครับเจอฝนถล่มอย่างหนักเลยน้ำป่าไหลหลากหลายพื้นที่แล้วเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนวันนี้มีโอกาสตกหนักอีกในจังหวัดสุโขทัยและเชียงใหม่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาสูงสุด สามสิบสอง องศาบริเวณยอดดอยยอดภูครับอากาศจะเย็นจัดเลยจะอยู่ที่ สิบ องศาความแรงลม สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศจะเย็นตอนเช้าเหมือนกันจะอยู่ทางตอนบนของภาคนะครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จังหวัดที่มีโอกาสฝนตกสกลนครนครพนมมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาสูงสุด สามสิบเอ็ด องศาบริเวณยอดดอยยอดภูนี่อากาศจะหนาวจัดเลยอุณหภูมิจะอยู่ที่ สิบสี่ องศาค่อนข้างจะเย็นจัดเลยนะครับความแรงลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ จะตกหนักในจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครรวมไปถึงกรุงเทพด้วยอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสององศาสูงสุดสามสิบสององศาทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวนเลยความแรงลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จังหวัดที่มีโอกาสฝนตกนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดสระแก้วด้วยอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสามองศาสูงสุดสามสิบสามองศาทิศทางลมแปรปรวนความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงหนึ่งเมตรเท่านั้นบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงประมาณสองเมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จังหวัดที่มีโอกาสฝนตกเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์อุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสององศาสูงสุดสามสิบสี่องศาความแรงลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงหนึ่งเมตรเท่านั้นบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงเกินสองเมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะตกหนักในจังหวัดระนองและพังงาอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสี่องศาสูงสุดสามสิบสามองศาความแรงลม สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรจุดที่มีฝนคลื่นจะสูงเกินสองเมตรกรุงเทพและปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยในค่ำคืนนี้ในวันที่สี่พฤศจิกายนมีโอกาสฝนตกหนักแน่นอนจะตกแช่อยู่จะตกรินๆปล่อยๆสลับเบากันไปช่วงเวลาที่ต้องระวังก็คงจะเป็นช่วงเวลาที่เลิกงานนี่แหละฝนมันจะลงมาช่วงนี้ในวันนี้วันที่สี่พฤศจิกายนเหตุการณ์อาจจะเหมือนเมื่อวานวันที่สามพฤศจิกายนเจอฝนตกหนักทั่วกรุงอาจจะเจอน้ำขังน้ำรอระบายเหมือนเมื่อวานเตรียมตัวรับมือให้ดีๆเลยครับกรุงเทพและปริมณฑลอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสี่องศาสูงสุดสามสิบสามองศาทิศทางลมแปรปรวนอย่างหนักเลยความแรงลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่คือพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุครับขอบพระคุณมากครับ